ครับวันนี้เราอยู่ที่ Loveland ครับ ก็ Loveland ก็แปลง่ายๆ ก็เป็นเมืองแห่งความรัก เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับ มาสวีทกันนะครับ มันเป็นเหมือนเทียบก็เหมือนเขาใหญ่ครับ อันนี้เป็นน้ำที่ละลายมาจากเทือกเขา Rocky Mountain นะครับ ผมให้ดูภาพนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวเพื่อน เพื่อนใหม่ครับ มาจากซาอุดิอาระเบียชื่อโยเซฟ เขากรุณาเราให้พาเรามาเที่ยวครับนี่เป็นเทือกเขา Rocky Mountain ครับ ครับนี่เป็นน้ำที่มาจาก หิมะนะครับละลายลงมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะไปย่างบาร์บีคิวกินกันครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีการย่างบาร์บีคิวของคนอเมริกันเนี่ยเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับนี่คือ park ผมจำชื่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะ ไปดูชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าชื่อมันเรียกยากนิดนึง แต่ตอนนี้ผมเดินอยู่ในสวน Loveland ของเขานะครับ ซึ่ง เหมาะกับ การมา ทำกิจกรรมครอบครัวครับ นะครับเขาก็จะมีโต๊ะ นะครับ โต๊ะสำหรับให้นั่งนะครับ ที่ผมชอบก็คือว่า เขาจะมี ที่สำหรับย่างบาร์บีคิวให้ครับดูตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งที่เนี่ยประชาชนของอเมริกันเนี่ยเขา เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี โต๊ะนั่งอยู่ใกล้ๆนะครับ ซึ่งสังเกตว่า เขาสะอาดมากครับ แล้วเขามีระเบียบมากนะครับ กินเสร็จแล้วเขาก็คลีนนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ไม่เหมือนกับบางที่นะครับ <laughs> ไปตรงไหนก็มีแต่ขยะ มีแต่รถ มีแต่ของขายครับ แปลก ที่นี่นี่คือเขาพยายามที่จะพัฒนาประชากรของเขาให้มีระเบียบมีวินัยครับ แต่บางประเทศเนี่ย ไม่พยายามพัฒนาประชากรครับแต่พัฒนาสิ่งของอะไรมากกว่านะครับ เด็กๆก็เล่นฟุตบอลครับ มีอยู่หนึ่งครอบครัวครับที่เขาเล่นปิกนิกกันนะครับ บางคันเนี่ยเขาถึงขนาดเอา รถนอนมาเลยนะครับ มีสวนสำหรับเด็กครับ นี่นะครับ สวนเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่สวนสนุกนะครับสวนของเขาเนี่ย สวนสนุกของเขาเนี่ยมีแหล่งการเรียนรู้นะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงว่าเมื่อเล่นแล้วเนี่ย เด็กสามารถที่จะมีพัฒนาการ นะครับ ผมทึ่งเขามาก พื้นแม้กระทั่งพื้นเนี่ยครับ นะครับพื้นนะครับเขายังเอาต้นไม้หรือเอาเศษไม้มาโรยเพื่อให้เกิด ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นของเล่นชิ้นนี้ครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับของง่ายๆคิดง่ายๆฮะ แต่มีประโยชน์ครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีฮะ ความรู้มีอยู่ทุกที่ สำหรับ อเมริกันครับมีความรู้อยู่ทุกที่ซึ่งถ้าประเทศเราสามารถที่จะ apply ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ perfect นะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่า นักการเมืองหรือ นักวิชาการที่เนี่ยครับเขาจะเน้นกระบวนการคิดของประชากรเขาเป็นหลักครับเขาไม่เน้น ความรู้นะครับเวลาที่เขา ท้อกับเราเนี่ย เขาจะเน้นให้เราคิดนะครับให้มี process นะครับ ซึ่งต่างจากเราคือใส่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 เข้าไปเลยนะครับ แล้วนี่คือที่ผมชอบก็คืออันนี้ครับ ทุกที่ครับจะมีนะครับป้ายนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะฮะโอเคครับป้ายนะครับ มันก็เป็นแบบว่า คนที่เสียชีวิตแล้วครับแล้วเขาเคยมาทำกิจกรรมร่วมกันที่เนี่ย เขาก็ in my memory เขาทำป้ายเป็นที่ระลึกไว้นะครับ ซึ่ง ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่เข้าใจในอเมริกานะครับก็เอาไว้ วันหลังๆเนี่ย ผมจะ อธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ผม เริ่มเข้าใจความคิดเข้าใจความอ่านของประชาชนชาวอเมริกันนะครับต่อประเทศไทยต่อโลกนะครับว่าเขาคิดอะไรกันเขาทำอะไรเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงทำสิ่งมหัศจรรย์ในโลกได้ ผมก็ทึ่งจริงๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ปาร์ตี้ก่อนนะครับ นะครับนี่ก็ถึงที่ที่เราจะปาร์ตี้กันครับ วับ นี่คือโยเซฟครับ นะครับ ก็เขาเตรียมอาหารให้พวกเราครับเขาน่ารักมากครับเขามาอยู่กับเรา1 เดือน พร้อมกับครอบครัวนะครับ โอเค
It's coffee, Arabic coffee.
ครับเดี๋ยวขออนุญาตทาน อาหารก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงจะอัดมาให้ดูใหม่นะครับ อ่ะอีกรอบวันนี้ครับ วันนี้ พาเรามาทำบาร์บีคิวนะครับนึกว่าตอนแรกนึกว่าจะมานั่งเล่นเฉยๆครับเขาเลยเอาบาร์บีคิวมาด้วย วันนี้ผมก็เลยจะโชว์เพื่อนๆ คือผมมีอุปกรณ์การทำบาร์บีคิวครับ คือเตาที่เขามีมาให้อยู่แล้วฮะ เราก็ซื้อถ่านมาฮะ ครับสำหรับจุดถ่านหน้าตาเป็นยังไงให้ดูฮะ นี่ครับ นะฮะ แล้วเขาก็มี oil นะครับ สำหรับจุดนะครับ ง่ายๆ แต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตติดไฟก่อนแล้วกัน ครับ ขณะนี้เราก็ จุดไฟเสร็จแล้วครับ This is my new friend Joseph. Hello, my student in Thailand.
Hi, how are you? My name is Yusuf from Saudi Arabia.
How are you? How are you, everybody from Thailand?
โอเค โอเค This is new friend ครับ นี่เขาเลี้ยงเราครับวันนี้ And this Edmund.
Hello.
โอเค that's good. วันนี้เราก็มีเนื้อย่างครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งจุดเตาถ่านเสร็จครับ ก็พยายามอยู่พอสมควรครับ ยากอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จุดแบบไทยๆเพราะว่าเราไม่มีไม้แห้งเลยครับ มีแต่ชื้นๆนะครับก็วันนี้เรามีเมนูหลายเมนูครับ beef นะครับ
Lamb.
ฮะ
Lamb.
ฮะ
Lamb.
น้ำ
Lamb. Lamb.
Lamb อ๋อ beef lamb
Lamb. Not not beef. Lamb.
Lamb beef นะครับ เดี๋ยวเราลองชิมไม่เคยชิมเหมือนกันฮะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ แล้วก็เราก็จะกินในบรรยากาศที่เรามี lake นะครับ มีไม่มีลำธารนะครับ
Water here because
นี่ครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ เออทำไมบ้านเราไม่ทำแบบนี้บ้างนะครับแล้วดูนะครับสะอาดมากนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มทยอยเข้ามาครับ เข้ามานะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทุกคนสามารถมาที่นี่ได้ฟรีครับที่ Loveland ครับฟรีนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรักษาความเชื่อรักษาความสะอาดนะครับ เออมีอะไรที่แปลกๆหรือว่าไม่ใช่แปลกครับหมายถึงว่าเขาทำกันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าประเทศเราแปลกไม่ทำนะครับ ดูนะครับเนี่ยเขาก็มาเล่นกันสนุกสนานครับท่ามกลางหุบเขาครับ ถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราก็เป็นแถวภาคเหนือแถวปากช่องนะครับ น่าจะมีแต่ว่าผมอาจจะยังไม่เคยไปนะครับโอเคครับ ผมก็เอาบรรยากาศให้ดูครับโยเซฟนี่เขาเป็นคนที่friendly มากครับเขาดูแลพวกเราหมดเลยในมื้อนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะเก็บภาพมาให้ฝากเอ้ยเก็บภาพมาฝากใหม่นะครับ แล้วเจอกัน